โอ้ยไปทางไหนกับสุกไว้ทางนั้นนะ
เอาเอาเอา คอยเล่นฟังฟังผลไหม
เอาเสมอเอา
เอาโอเค
เออเสมอ
ห้าร้อย
เสมอฝั่งนู้นนะ ไหนเสมอฝั่งนู้นนะ
เจ้าเรียนฟังเรียนฟังนี่
พี่ผมร้อยหนึ่ง
คอยเล่นฟังผล
เล่นเป็นโลก
เขาห้องแล้วถ้าสามสองจะเป็นเด็กเสมอ
แต่ว่าสามก็จะลองให้อยู่นะสักร้อยสองร้อย
เพิ่นเล่นฟังนี้คอยเล่นฟังผล
สามตัวหัวอย่างเดียวดิ
สามสามเอาสาม สาม สองลง
มาดูตะกร้อเหลี่ยมสองสองนะครับคู่นี้นะครับ น้องเต้จุฬานะครับจับคู่กับพี่ยาวแท็กซี่นะครับส่วนฝั่งโน้นนะพี่ดำบางพลีจับคู่กับน้องอุ้มบางพลีนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปข้ามสี่หัวสี่แปนะครับเกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับเป็นคู่ที่สามในรายการนะครับตอนนี้ออกสตาร์ทมาฝั่งทางเจ้าถิ่นนำไปสองต่อศูนย์แต้มนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ยาวไปนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ ตะกร้อคู่นี้นะครับ น้องเต้จุฬาเนี่ย สองสองก็เหมือนต่อสองหนึ่งนะครับเพราะว่าทางพี่ยาวนี่ยืนอยู่หัวมุมเลยนะฮะไม่รู้ว่าจะ เข้าไปทำไมนะพี่ยาวนะเกมเกี่ยวก็ไม่มีเกมรับก็ไม่มีนะครับก็ นี่นะฮะ พี่ยาวเดินออกเลยนะครับปล่อยให้น้องเต้ต่อเลยนะครับสองหนึ่งนะครับดูนะเวท อาวุธไม่ถนัดของน้องเต้นะครับจะผ่านทางด้านเจ้าสนามไปได้หรือเปล่านะครับ เหลี่ยมนี้นะครับน้องเต้นี่ต้องข้ามหัวแปรเท่านั้นนะครับ ข้ามเหลี่ยมไม่ถนัดด้วยนะครับ แล้วก็ พี่ยาวนะครับปล่อยให้ทางนั้นน้องเต้เล่นเองเลยนะครับ ดูนะฮะก็ถือว่าเป็นการ แบกน้ำหนักพอสมควรนะสำหรับน้องเต้นะครับฝั่งโน้นก็พื้นเกมรับด้วยกันทั้งคู่นะน้องอุ้มกับทางด้านพี่ดำนะครับ พี่ ดำก็ถือว่า ตะกร้อพื้นพื้นยกดีนะครับทางด้านน้องอุ้มก็เป็นตะกร้อเกมยกอยู่แล้วนะครับ เกมรับทั้งคู่นะครับดูว่าทำ จะสู้ฝั่งทางด้านน้องเต้ได้หรือเปล่านะครับ ลูกนี้เปิดแฉลบนะครับเกมเสิร์ฟน้องเต้มาแล้วนะไข่แตก หนึ่งต่อ สามนะครับ เกมเสิร์ฟพี่ดำนี่ก็ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟป่วนทางด้านน้องเต้นี่ดีนะครับวันอาทิตย์ที่แล้วนะน้องเต้นี่ก็ดิ้นไปหลายลูกพอสมควรนะเจอเกมเสิร์ฟทางด้านพี่ดำบางพลีนะครับ มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเกมไกลๆของน้องเต้ด้วยนะครับโอ้นะมงยัดตัวทางด้านน้องอุ้มนะครับ ฝั่งทางคู่เฉพาะกิจนะน้องเต้จุฬากับพี่ยาวนะครับ ไล่มาเป็นสองต่อสามนะครับ
เงินละอยู่มาซื้อๆไว้
แต้มสองเท่านะครับอู้ผมนึกว่าแต้มสองต่อสามเอานะครับน้องอุ้มหลุดนะครับ ฝั่งทางด้านน้องเต้นี่ขยับพลิกขึ้นนำนะครับเป็นสามต่อสองแต้มนะครับ ขายังไม่เยอะนะทางด้านน้องอุ้มนะไม่ได้วอร์มเลยนะครับถึงเวลาลงไปเตะนะครับ ทำให้รับเกมเสิร์ฟของทางด้านน้องเต้นี่หลุดไปนะครับ ส่วนน้องเต้นี่ เตะไปก่อนหน้านี้นะขายืดมาแล้วนะครับก็เตะต่อเนื่องเลยนะฮะติดส้นน้องเต้นะครับยกห่าง ลูกนี้มงศาสตร์ยาวไปนะครับพี่ดำไหลเข้ามา ยอดเอ้าพี่ยาวมีประโยชน์นะฮะเกี่ยวได้โอนะ มีประโยชน์ <laughs> โอ้นะยืนอยู่หัวมุมพอดีนะครับ ตักได้เฉยเลยนะครับ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ยืนอยู่นอกสนามนะครับแต่ว่าเจอเกมหยอดตักหลังเท้าไปได้เฉยนะเป็นแต้มด้วยนะครับ โอ้นะครับเป็นเหลี่ยมของแกหรือเปล่านะครับแต้มสี่ต่อสองแล้วนะ พี่ดำนะไหลมาน้องอุ้มตีนะครับเข้าหน้าซ้ายเรียบร้อยนะครับ
มองหันนี้ละค่ะ
เสมอสองก็สองสองนะแต่ก็คู่นี้สองสองนะครับไม่ใช่สองหนึ่งนะครับแต่ว่าพี่ยาวนี่ไปยืนหัวเสานะไปอยู่หัวเสานะครับ รอเกมเกี่ยวลูกหยอดนะครับ แต้มสองต่อสี่อยู่นะครับพี่ดำนะปั่นหยอดหน้าซ้ายไม่ข้ามนะครับ โอ้นะพี่ดำเตะมาสองเซตแล้วนะครับได้ที่สองนะครับดูว่าความมั่นใจจะหายไปเลยหรือเปล่านะครับเกมที่สามเกมนี้นะครับ แต้มสี่ต่อสองนะครับเสิร์ฟไปลูกนี้ติดตาข่ายเหมือนกันนะครับ น้องอุ้มขอเสิร์ฟบ้างนะครับ แต้มสองต่อสี่นะน้องอุ้มไล่หน้าขวาหลุดนะครับเรียบร้อยนะฮะขยับมาเป็นสามต่อสี่นะครับเกมเสิร์ฟถ้ายืนคนเดียวนี่รับยากนะครับถ้าเสิร์ฟมุมสุดนะครับ แล้วยิงตะกร้อข้ามหัวแปด้วยนะครับ control ลูกลำบากเลยนะครับจะลากไปเล่นหน้าเน็ตอย่างมืออาชีพนี่จะ เป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าน้องเต้นี่ไม่ถนัดข้ามหัวแปนะครับถนัดเตะเต็มรอบฟรีสไตล์เยอะกว่านะครับสำหรับน้องเต้นะครับไม่เหมือนน้องหนึ่งบางชานหรือว่าทางด้านจ่าแฮกอย่างนี้นะครับลากเล่นตีหัวโอ้โหนะอาวุธหนักพอๆกับลูกทำฟรีสไตล์เลยนะครับ แต่ว่านี่น้องเต้ไม่ใช่อาวุธถนัดของแกนะฮะ ลูก นี้ตียาวไปเข้าหน้าซ้ายนะแก้ดีนะครับ พูดถึงพื้นนะครับพื้นเกมรับน้องเต้นี่ก็ถือว่าเป็นเวทต้นๆเลยนะครับในสายตะกร้อเดิมพันนะครับ เต็มสี่ต่อสามนำแต้มเดียวนะครับเสิร์ฟไปนะครับพี่ดำ ยกเข้ามาลูกนี้น้องอุ้มตีหัวจ่อๆเข้าหน้าซ้ายเรียบร้อยนะครับ
มือแรกแห่งแต่มาต่อสองหนึ่งต่อดำดำกอบเหลือแต่กืบกืบกับบ่ยัง
ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับสนามบางพลีฟอเจ็ดนะครับยามเย็นๆนะครับเป็นคู่ในรายการนัดเฉพาะกิจกันนะครับเตะวันศุกร์วันนี้นะครับ
ถึงยังบ่ยังกับสร้างของยังบ่ยังกับบ่มี
แต้มสามต่อสี่นะครับน้องอุ้มตัดหน้าซ้ายมานะยังอยู่นะครับน้องเต้ไหลเข้าไป ตีหัวสาดยาวเรียบร้อยอู้มงฉลาดนะครับมงเข้าช่องกลางตลอดเลยนะครับเข้าหน้าซ้ายขวาของฝั่งทางด้านน้องอุ้มกับ ทางด้านพี่ดำนะครับ
เกี่ยวไปไหนเนาะหัวระเบิดเนาะ
แต้มสี่ต่อสามนะครับน้องเต้นะโยงหลังไปหาน้องอุ้มนะครับเปิดพี่ดำยกเข้ามาสวยนะครับโอ้โหนะมงผิดเหลี่ยมนะสำหรับน้องอุ้มนะครับ ออกหลังไปเยอะเลยนะครับนี่นะไม่ใช่ตัวทำอาชีพเหมือนกันนะสำหรับน้องอุ้มบางพลีนะครับ เป็นตะกร้อเวทตัวยกนะครับ
แค่ไหน
แต้มห้าต่อสามแล้วนะครับ เสิร์ฟโยงหลังไปพี่ดำไหลเข้ามาอีก โอ้นะฮะลูกนี้ก็กดเกินไปนะครับมงติดแถบขาวนะครับฝั่งทางด้าน น้องเต้กับพี่ยาวนะครับขยับหนีออกไปเป็นหกต่อสามแล้วนะครับความผิดพลาดเจ้าถิ่นนะครับ ยกมาถือว่าสวยนะครับสำหรับพี่ดำบางพลีนะครับ แต่น้องอุ้มนี่ก็ยังว่านะครับไม่ใช่มืออาชีพนะครับจังหวะการทำก็ยังมีหลุดๆนะครับ ลูกนี้ต้องแปะข้ามก่อนนะน้องเต้สวยจังหวะสองทันไหมพี่ดำยังทันอยู่ยกเข้ามาจองหัวเน็ตมงเอ้าติดเกี่ยวลูกนี้ โอ้โหนะฮะยังทันนะครับน้องเต้นะครับ ซ้ำอีกทีนึงนะมงหายนะพี่ยาว ยังอุตส่าห์จะเข้ามาเกี่ยวช่วยนะพี่ยาวคนทุกที่นะครับ เหมือเตะโอ้นะฮะน้องป๊อปนะครับ น้องป๊อปน่าจะกลับไปแล้วนะครับเตะไปก็ได้ที่สองแล้วก็เอาใจช่วยนะครับกลับมาซ้อมใหม่นะครับสำหรับน้องป๊อปนะครับ
ไอ้สี่แปดเรือบ่ สี่แปดยังบ่
ไปแล้วเรียกไปแล้ว
เรียกไปแล้ว
ลุงเออว่าสี่สามสาม
แต้มสามต่อหกนะครับน้องอุ้มนะเสิร์ฟไล่หน้าขวา น้องเต้ไหลเข้าไปลูกนี้ถือว่าสวยนะครับตีจ่อๆหายนะครับ แต้มหกต่อสามนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟไปเข้าช่องกลางเลขสี่นะครับลูกห่างนะน้องอุ้มตัดยอดมาติดเกี่ยวหลังเท้าน้องเต้ลากเล่นเองลูกนี้ตีสาดเจ้าไปเอ้าเข้าช่องกลางอีกแล้วนะครับจุดเกรงใจนะครับทางด้านน้องอุ้มกับพี่ดำได้ซ้อมมาด้วยกันหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าจะออกลูกกักๆนะครับ จังหวะการรับนะครับ แต้มเจ็ดต่อสามแล้วนะครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางอีกแล้วนะครับ พี่ดำไหลเข้ามาน้องอุ้มมงออกนะครับรวนไปเลยนะครับ โอ้นะครับ ยังไงนะครับจะแก้เกมอยู่หรือเปล่านะครับความเข้าใจกันนะครับระหว่างน้องอุ้มกับพี่ดำนะครับ แต้มแปดต่อสามนะครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางอีกแล้วพี่ดำ ไหลเข้ามาอีกทีนึงน้องอุ้มมงมาอย่างนี้ง่ายนะครับน้องเต้รับได้ยกเข้าไปล้นพลิกเน็ตยังอยู่เอ้ายังไงโอ้นะฮะยืนมองหน้ามองตากันแล้วก็ปล่อยลูกให้ตกลงนะครับ นี่นะฮะโดนทำโทษเลยนะครับ ไปยาวๆเลยนะครับสำหรับทางเจ้าสนามนะครับไม่น่าจะซ้อมมาด้วยกันนะครับเพราะว่าเป็นเวทตะกร้อตัวยกนะครับ ต่างคนต่างไปยกให้คนอื่นนะครับ ยังเฮ้ยผมเรียนพังคุณหาลอย เรียนพัง ผมเรียนพังฟังนี่หาลอยเอ้ยเรียนพังบนหาลอย ฮะ เฮ้ย ผมเล่นฟังผุด หาร้อยแต่แบบถ้าเจ้าสี่ร้อย เดี๋ยวสี่ร้อย เดี๋ยวกันเนาะเราก็ต้องออกอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นเลย บ่ได้บ่เสียหรอก
มึงเอาฟังนี่ตัวมึงได้เป็นร่องขนาดตามหนึ่ง
โอ้แต้มสิบต่อสามแล้วนะครับ น้องอุ้มเปิดนะครับพี่ดำยกเข้ามาลูกนี้มงเข้าหน้าขวาติดเกี่ยวน้องเต้นะครับลากเข้าไปตีเรียบร้อยนะครับเหมือนต่อสองหนึ่งจริงๆนะครับ สวัสดีนะครับคุณโชคชัยพวาศิรินะครับเข้ามารับชมนะครับ ป๋ายาวสู้สู้ป๋ายาวนะครับไปยืนอยู่หัวมุมแล้วนะเหมือนน้องเต้ต่อสองหนึ่งนะแต่ก็เหลี่ยมสองสองนะครับเหลี่ยมนี้นะครับแต่ว่าทางด้านพี่ยาวเนี่ยบอกว่าปล่อยน้องเต้จัดการเองนะมงออกนะครับ เอาละฮะจะเกมนะครับ เหลือแต้มเดียวนะครับ นะฮะน้องเต้นะครับ ต่อสองหนึ่งก็ยังได้เลยนะครับพี่ยาวนี่ไม่ต้องมีบทบาทนะครับ ไปยืนคอยเชียร์อยู่ข้างสนามนะครับ พ่อถามพี่ขุนแผนหน่อยครับทำไมห้าวจังครับอีสวัสดีน้องโป้ด้วยนะครับเข้ามารับชมนะพี่ดำลากเล่นเองนะลูกนี้เตะยอดไปน้องเต้มองเห็นนะเกี่ยวได้มงออกนะครับโอ้โหนะจังหวะที่จะปิดเกมนะ ยังปิดไม่ลงนะโอกาสก็ยังมีนะครับฝั่งทางเจ้าถิ่นนะครับ ความมั่นใจทางด้านน้องอุ้มนี่ไม่มีแล้วนะจังหวะการหม่งนะครับมงเสียไปเยอะเลยนะพี่ยาวบอกว่าขอมีบทบาทบ้างนะมงไปติดเกี่ยวพี่ดำน้องอุ้มโอ้ยังพอแลกได้นะถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นพี่ยาวมาแลกกับทางด้านน้องอุ้มเลยน่าจะ สูสีกว่านี้ <laughs> พี่ยาวบอกว่าไม่มีบทบาทจะเกมแล้วนะครับก็เลยขอมงข้ามบ้างนะครับแต่ว่าไปไม่ผ่านนะไม่ผ่านทางพี่ดำนะครับ สี่ต่อสิบสองนะครับลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ
มาแต่สองเสร็จ
ตกลงเต้ต่อสองหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่นะครับสองสองนะครับน้องเต้กับพี่ยาวนะครับพี่ยาวก็รอเก็บเกี่ยวลูกหยอดของน้องอุ้มนะครับลูกนี้มงดีนะครับ ถ้ามงไปหาพี่ยาวนี่เข้ามาเกี่ยวแน่นอนนะครับ แต่ก็สองสองนะไม่ใช่สองหนึ่งนะครับแต่ว่าน้องเต้นี่ ถ้าพี่ยาวเข้ามาก็ถือว่าเป็นภาระนะครับน้องเต้บอกว่าเอาคนเดียวดีกว่านะอยู่คนเดียวรับคนเดียวดีกว่านะครับจะได้ง่ายๆนะครับ
เอาแบ่งน้ำใหม่ลอยนึงมา
ของเจ้าวะ เส้นไป เห็นว่าเราเขาจะเส้น <laughs> โอ้เกมนะครับเป็นฝั่งทางด้านน้องเต้กับพี่ยาวนะครับคว้าชัยชนะไปสองเกมรวดนะครับ เอาชนะเหนือทางเจ้าสนามไปอย่างขาดร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับ กลับไปรับชมย้อนหลังได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวผมนำคลิปไปลงให้ดูนะครับ ก็ขอตัดไลฟ์สดคู่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
ยาตางู